JK Series
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Eve EP 16 ตอนจบแล้วนะคะ ราแอลสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเธอได้ฝันร้ายเหมือนทุกครั้งที่ฝันว่าคังยุนตาย ตอนนี้คังยุนที่อยู่ข้างๆเธอก็ตกใจ ราแอลบอกว่าเธอฝันร้าย ฝันเห็นคังยุนตายอีกแล้ว ซึ่งมันก็บ่อยมากด้วย เธอก็เลยกังวลกลัวว่าจะเป็นเหมือนในฝัน เพราะตอนนี้คังยุนก็ทำพินัยกรรมไว้หมดแล้ว คังยุนเขาบอกว่าเขาแค่เตรียมตัวไว้เฉยๆ เพราะในอนาคตเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอขอให้คังยุนรับปากกับเธอว่าจะไม่คิดสั้นหรือฆ่าตัวตายได้ไหม มาใช้ชีวิตในอนาคตด้วยกันเถอะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคังยุนก็ถามลาแอลว่าเธอปรารถนาอะไรในอนาคต ลาแอลบอกว่าสิ่งที่เธอปรารถนานั่นก็คือ การที่ไม่ต้องมีความรู้สึกโกรธอยู่แบบสงบเงียบๆซึ่งคังยุนก็ได้บอกลาแอลไปว่า เขาก็ปรารถนาที่จะรักคนที่ตัวเองรักตลอดไปเหมือนกัน ความปรารถนาที่พวกเขาต้องการมันไม่ได้มากมายเลย แต่ต้องแลกกับอะไรต้องมากมาย ลาแอลพูดไปก็ร้องไห้ไป โดยที่ระหว่างนั้นลุงหน้ายิ้มก็ได้มาถึงที่หน้าบ้านแล้ว แล้วก็ได้เดินเข้าไปในบ้าน ก็ได้เห็นว่าลาแอลกับคังยุนดูมีความสุขกันดี ทั้งที่ทำกับมันจนแทบจะเดินไม่ได้ ลุงหน้ายิ้มได้โทรหาโซราเพื่อที่จะบอกโซราว่าเขาเห็นคังยุนกับลาแอลดูมีความสุขกันดีนะ ทั้งที่มีข่าวเสียๆออกมาต้องมากมาย ดูไม่ทุกข์ไม่ร้อน โซราได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกลุงหน้ายิ้มว่าให้จัดการพวกมันในวันนี้เลยถ้าไม่รีบทำในวันนี้จะไม่มีโอกาสแล้ว และตอนนี้โซราเธอก็ได้ดูสถานการณ์อยู่หน้าบ้านเช่นกัน เธอเพียงรอจังหวะที่จะลงมือเท่านั้นเอง โซราได้บอกไปว่าเดี๋ยวเธอจะหลอกให้คังยุนออกมาจากบ้านเอง ส่วนลุงหน้ายิ้มก็จัดการลาแอลซะ แผนการของโซราก็คือได้โทรไปหาคังยุนแล้วหลอกว่าดาบีต้องการจะมาหาคังยุนที่บ้านพักตากอากาศ แล้วเธอก็ได้พามาแต่ดันพลัดหลงกัน ตอนนี้หาดาบีไม่เจอ ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอได้โทรสั่งเลขาสาว ว่าให้เอาเบอร์ดาบีโทรหาคังยุน ให้ดาบีร้องไห้ผ่านสาย ทั้งที่ดาบียังอยู่ที่บ้านอยู่เลย แต่คังยุนเขาได้หลงเชื่อที่โซราบอกด้วยความเป็นห่วงดาบีเขาจึงออกมาตามหาดาบีข้างนอกทิ้งให้ราแอลอยู่ภายในตัวบ้านคนเดียว และจังหวะนั้นเองลุงหน้ายิ้มที่แอบรอเวลาอยู่แล้ว ก็ได้เดินเข้าไปหาลาแอลพร้อมที่จะทำร้ายลาแอลทั้งคู่ได้ต่อสู้กันผลัดกันตีผลัดกันทุบแต่ลาแอลเธอพลาดท่าเสียทีให้ลุงหน้ายิ้มทำให้ลุงหน้ายิ้มมาบีบคอเธอเพื่อหวังจะให้ขาดอากาศหายใจ ตอนนั้นเองคังยุนเขาได้รู้ว่าโซราหลอกเขาแล้ว ก็ได้รีบเข้ามาในบ้าน พอรู้ว่าลาแอลตกอยู่ในอันตราย และได้เอาลูกปั้นฟาดหัวลุงหน้ายิ้มไปหนึ่งทีเต็มๆคังยุนไม่หยุดเท่านั้นเขาก็บีบคอลุงหน้ายิ้มด้วยความโกรธและโมโห ที่มาทำร้ายคนที่เขารักจนในที่สุดลุงหน้ายิ้มก็ตายคามือคังยุนลาแอลได้เรียกสติคังยุนให้หยุดแต่มาถึงตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วคังยุนได้ฆ่าลุงหน้ายิ้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คังยุนได้พลั้งมือฆ่าลุงหน้ายิ้มไป เขาก็ได้ล้างมือและจัดการธุระตัวเอง และมานั่งคุยกับลาแอลว่าเขาจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เอง เพราะว่าเขาเป็นคนฆ่าลุงหน้ายิ้มลาแอลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้คังยุนเขากำลังจะโทรเรียกตำรวจให้มาที่เกิดเหตุลาแอลก็พยายามแย่งไม่ให้คังยุนโทรแต่ตอนนั้นเองลาแอลกลับหมดสติไป เพราะคังยุนเขาได้แอบใส่ยานอนหลับไว้ในน้ำที่ให้ราเอลกินก่อนหน้านั้นเขาไม่ต้องการให้ราเอลมาเห็นภาพที่เขาต้องโดนตำรวจจับหรือต้องมากังวลอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นโซราที่รออยู่หน้าบ้านตั้งแต่เมื่อคืนก็ติดต่อลุงหน้ายิ้มไม่ได้เธอก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นเธอก็ได้เห็นกับรถซออึนที่ขับเข้าไปในบ้านเธอยิ่งสงสัยขึ้นไปอีกว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรแน่ๆและเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือคังยุนเขาได้โทรหาซออึนเพื่อบอกว่าตอนนี้ลุงหน้ายิ้มได้ตายแล้วเขาเป็นคนฆ่าให้ซออึนมาที่เกิดเหตุเพื่อที่จะมารับตัวลาแอลไปแต่เมื่อซออึนได้เห็นสถานการณ์ก็รู้ได้เลยว่าเขาป้องกันตัวเองก็บอกว่าคังยุนไม่มีความผิดเพราะสถานการณ์มันบังคับให้พวกเขาต้องทำแบบนั้นคังยุนเขาย้ำอีกว่าราเอลไม่ผิดเรื่องนี้เขาจะรับผิดชอบคนเดียวฝากดูแลราเอลด้วยที่ราเอลหลับอยู่ตอนนี้เพราะเขาให้ราเอลกินยานอนหลับไปเพื่อไม่อยากให้ราเอลต้องมาเห็นตอนที่เขาโดนจับทางตำรวจได้นำศพลุงหน้ายิ้มออกมาจากบ้านนั่นก็ทำให้โซราที่อยู่หน้าบ้านได้เห็นว่าลุงหน้ายิ้มนั้นตายแล้วเธอตกใจกับสิ่งที่เห็นทำอะไรไม่ถูกแต่ตอนนั้นก็ได้มีสายเรียกเข้ามาซึ่งเป็นทนายได้โทรมาบอกเธอว่าการหย่าของเธอกับคังยุนได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วให้เธอขนของออกจากบ้านคังยุนซะทำให้ตอนนี้โซราไม่เหลืออะไรแล้วทั้งคนรอบตัวพ่อลูกน้องหรือทรัพย์สมบัติเธอบ้าขั้นสุดแล้วตอนนี้เธอสามารถฆ่าทุกคนที่มาทำลายชีวิตเธอได้คังยุนและซออึนได้กลับเข้ามาในบ้านหลังจากที่ไปส่งศพลุงนายิ้มพวกเขากลับเข้ามาในบ้านแต่ก็ไม่พบกับลาแอลที่นอนอยู่ตอนนี้ลาแอลโดนลักพาตัวไปซึ่งคนที่ลักพาตัวไปก็คือโซราซออึนได้สั่งทุกฝ่ายให้เช็คกล้องวงจรปิดในพื้นที่นั้นว่าตอนนี้รถโซราอยู่แถวไหนคังยุนเองก็พยายามโทรหาโซราแต่โซราไม่รับเขาจึงได้ขับรถออกไปตามหาจนได้เจอกับโซราที่กำลังพาลาแอลหนีคังยุนได้ขับรถไล่ตามโซรามาเรื่อยๆแต่เธอไม่ยอมหยุดตอนนั้นเองลาแอลเธอก็ได้สติตื่นขึ้นมาพยายามแกะเชือกที่ถูกมัดไว้ออกและได้ใช้โอกาสนั้นรัดคอโซราบังคับให้จอดรถโซราเธอไม่สามารถบังคับรถได้เพราะถูกบีบคออยู่รถเลยเสียหลักพุ่งชนฟุตบาทเมื่อรถหยุดโซราก็หันไปข้างหลังรถเพื่อหวังจะฆ่าลาแอลโดยการที่เอามีดแทงที่ท้องของลาแอลคังยุนเองเขาได้เปิดประตูรถเข้ามาห้ามซึ่งพอดีกับซออึนที่มาถึงและได้ช่วยลาแอลลงจากรถเมื่อคังยุนเขาเห็นแล้วว่าลาแอลได้ลงจากรถไปอย่างปลอดภัยเขาก็ปิดประตูรถและล็อกรถทันทีเพื่อไม่ให้โซราข้างไปมากกว่านี้คังยุนเขาได้เรียกชื่อโซราเบาๆเพื่อเตือนสติให้โซราหยุดและหันไปมองลาแอลที่อยู่ในอ้อมกอดของซออึนด้านนอกพร้อมกับคิดถึงคำพูดลาแอลที่บอกว่าสิ่งที่ลาแอลปรารถนาคือความไม่รู้สึกโกรธและอยากอยู่แบบสงบคังยุนเลยได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่คาดไม่ถึงเขาขับรถพุ่งลงเหวพร้อมกับโซราเพื่อที่จะชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดกับลาแอลเพื่อให้ลาแอลไม่ต้องแก้แค้นหรือหนีอะไรอีกแล้วลาแอลและซออึนที่เห็นภาพนั้นก็อึ้งและคาดไม่ถึงลาแอลวิ่งตามรถเธอร้องไห้แทบขาดใจเมื่อเห็นคนที่ตัวเองรักต้องจากไปแบบนั้นสำนักข่าวได้ออกข่าวว่าลุงหน้ายิ้มได้ตายอย่างไม่มีสาเหตุและในวันเดียวกันก็พบว่าประธานคังยุนได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตและอีกคนที่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นใครบาดเจ็บสาหัสด้านอดีตนายกฮันพันโน ตอนนี้ก็หนีออกนอกประเทศไปแล้วตำรวจได้ไปยึดค้นทรัพย์สินที่บ้านของฮันพันโนก็พบกับหนังสือเดินทางก็เลยสงสัยว่าหนีออกต่างประเทศแต่ไม่เอาหนังสือเดินทางไปมันน่าแปลกๆ3วันผ่านไปหลังจากที่คังยุนเสียชีวิตราแอลเธอก็ยังไม่ยอมตื่นยังจมอยู่ในความฝันที่ฝันว่าตัวเองมีความสุขซออึนได้เรียกราแอลให้ตื่นจากฝันเมื่อราแอลเธอตื่นขึ้นมาเธอก็ถามหาคังยุนทันทีแต่ซออึนได้เตือนสติราแอลว่าตอนนี้คังยุนได้จากพวกเราไปแล้วพวกเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วราแอลเธอก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้เสียใจเพราะยังทำใจยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ซออึนก็ทำได้แค่ปลอบใจให้ราแอลมีสติขึ้นเมื่อเห็นว่าเธอดีขึ้นเขาก็ได้เอาของที่คังยุนฝากไว้ให้ซึ่งมันก็คือสมุดเนื้อเพลงและเครื่องดนตรีเบนโดเนียนที่ราแอลอยากได้ของทั้งสองสิ่งนี้คือเครื่องเตือนใจราแอลว่าคังยุนจะอยู่กับเธอตลอดไปส่วนพ่อของคังยุนก็มานั่งร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจที่ลูกชายตายซึ่งมันก็สายไปแล้วเพราะเพิ่งจะมาคิดได้ว่าคังยุนต้องเสียสละแค่ไหนเพื่อครอบครัวแต่พี่ชายคังยุนกลับไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยยังต่อว่าคังยุนอีกว่าทำให้ครอบครัวไม่เหลืออะไรต้องขายบริษัทเพื่อชดใช้ค่าเสียหายให้กับเซริกทั้งหมดเลขาคนสนิทของโซลาก็ได้รวบรวมเอกสารการทำความผิดทั้งหมดของตนเองมาให้ราแอลกับซออึนเพื่อแสดงความรับผิดชอบแต่ราแอลต้องการให้ไปรับผิดชอบในศาลเองแล้วกันให้กฎหมายจัดการซออึนได้ถามไปว่าฮันพันโนโดนขังมากี่วันแล้วซึ่งนี่มันก็2 อาทิตย์แล้วที่เขาถูกขังโดยที่ไม่มีใครรู้หรือเข้าไปช่วยสุดท้ายฮันพันโนก็ต้องตายอย่างอนาถในคุกที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อขังคนอื่นนั่นแหละด้านโซราเธอรอดจากการประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นแต่ทำให้เธอเสียสติเป็นอาการป่วยขั้นแรกของจิตเภทความทรงจำแย่ๆจะถูกลบออกไปหมดเธอเลือกจะจำแต่สิ่งดีๆโซราไม่สามารถขึ้นศาลได้เพราะหากโซราไปรับรู้เรื่องราวในอดีตจะทำให้เธอพยายามฆ่าตัวตายได้เมื่อราแอลได้ยินแบบนั้นเธอก็ตรงเข้าไปหาโซราในห้องพร้อมกับยื่นกระจกให้กับโซราได้เห็นหน้าตัวเองที่มีรอยแผลเป็นเต็มหน้าโซราได้เห็นแบบนั้นก็ตกใจและอึ้งว่าเกิดอะไรขึ้นราแอลก็บอกโซราไปว่าที่หน้าเธอเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอทำตนเองและสามีของเธอก็ตายไปแล้วด้วยมือคู่นี้ของเธอนั่นแหละทำให้โซราช็อกและเรื่องราวในอดีตก็กลับมาในความทรงจำของโซราทั้งที่เธอพยายามจะลืมที่ราแอลทำแบบนั้นเพราะไม่อยากให้โซราลืมสิ่งชั่วๆที่ทำเอาไว้โซราไม่สมควรที่จะลืมอดีตที่เลวร้ายนั้นราแอลและซออึนได้นำช่อดอกไม้มาวางไว้ที่จุดที่คังยุนขับรถตกเขาเพื่อรำลึกถึงคังยุนราแอลเธอสงสัยว่าทำไมซออึนที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างหรืออยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างทำไมเขาถึงดูไม่มีความเสียใจหรือไม่ทุกข์ไม่แค้นอะไรเลยซออึนเขาตอบราแอลไปว่าจริงๆแล้วเขาก็ทุกข์นะแล้วเขาก็แค้นด้วยไม่มีใครหรอกที่ไม่ทุกข์แต่เขาสามารถจัดการมันได้โดยการหาความสุขให้กับชีวิตซึ่งราแอลเองก็จะสามารถทำได้เหมือนกันราแอลได้เริ่มสะสางทุกสิ่งทุกอย่างโดยเริ่มจากการนำเงินค่าชดเชยที่ได้รับมาไปชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดที่เคยได้รับผลกระทบจากบริษัท LY หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาเก็บข้าวของที่บ้านกุหลาบ บ้านที่มีความทรงจำของเธอกับคังยุนมากมาย ไม่ว่าจะตอนที่มีความสุขด้วยกัน หรือตอนที่ทุกข์ด้วยกัน ราเอลต้องการที่จะออกจากบ้านหลังนี้แล้ว เพื่อออกเดินทางไปยังที่ที่จะให้อิสระกับชีวิตของเธอ ราเอลเธอตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่บัวโนสไอเรส ประเทศที่มีการเต้นแทงโก้เพื่อเยียวยาจิตใจ และเธอก็ได้เอาเครื่องดนตรีที่คังยุนทิ้งไว้ให้เธอไปด้วย ซึ่งซออึนเองที่ตอนนี้ทำงานอย่างหนัก ก็ไม่วายที่จะคิดถึงราเอล ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทำงานหรือกินข้าว ก็มีแต่ราเอลอยู่ในความคิดถึงนั้น ก่อนที่ราเอลจะเดินทาง เธอได้มาบอกลาซออึน ซออึนเขาคาดหวังให้ราเอลไปแล้วกลับ แต่ราเอลกลับบอกซออึนว่าเธอไม่มีแผนที่จะกลับมาเกาหลีเลย มาถึงตอนนี้ซออึนเขาก็ยังเคารพการตัดสินใจของราเอลและสนับสนุนทุกการกระทำของราเอลนั่นแหละ แต่ด้วยความเป็นห่วงและคิดถึงราเอลเขาจึงตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อตามราเอลไปที่บัวโนสไอเรสประเทศที่เขาไม่เคยไป และเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอราเอลหรือเปล่า เขาขอแค่ได้รู้ว่าราเอลอยู่ใกล้ๆเขาก็พอแล้ว ราเอลได้มาเล่นเครื่องดนตรีเบนโดเนียน ด้วยเพลงที่คังยุนทิ้งเนื้อเพลงไว้ให้เธอ เธอได้ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยฝังทุกคนไว้ในความทรงจำหรือไว้ในใจของเธอ แต่ลึกๆแล้วความรู้สึกที่เธอมีให้กับคังยุน มันไม่ได้หายไปไหนเลย เธอกลับย้อนคิดไปอีกว่า ถ้าเธอและเขามาเจอกันแบบที่ไม่มีความแค้น หรือมันบังเอิญเจอกันแบบพรหมลิขิตชีวิตเขาทั้งสองจะได้รักกันอย่างสมบูรณ์แบบไหมนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเรื่องอีฟนะคะ ฝากกดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ